สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คลิปนี้ดวงชะตาเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ดวงชะตาในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าแหม ดาวเนี่ยย้ายน้อยนะ ย้ายแค่สามดวง แต่ย้ายทีมีผลกับชาวลัคนาราศีกุมค่อนข้าง เป็นไปในทิศทางที่ดีอ่ะจะเป็นยังไงเรามาติดตามกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบพระคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ขาเล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ ไลน์แอดที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ แอด FASTTECT ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาสเทค ดอท คอม Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ชาวลัคนาราศีกุม ดาวย้ายสามดวง หนึ่งคือพระอาทิตย์ครับ สองคือพระศุกร์ สามคือพระอังคาร เริ่มที่ดาวอาทิตย์ ค่อนข้างสำคัญ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดาวประจำตัวคือพระราหู ถูกไหมปัจจุบันพระราหูยังโยกหน้าดวงชะตา นะตำแหน่งดีนะถือว่าได้ตำแหน่งดาวยงยศ หนึ่งถึงสิบเจ็ด สิงหา ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นไงอยู่ในภพอริและเป็นมหาจักร แปลว่าตอนนี้นะครับครึ่งเดือนแรกเอาตั้งแต่ ปลายเดือนกรกฎา เอาใหม่ตั้งใจฟัง ครึ่งเดือนหลังของกรกฎาจนถึงครึ่งเดือนแรกของสิงหา ก็คือ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหา ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ครอง ดาวอาทิตย์คือดาวคู่หุ้นส่วน คู่ค้าธุรกิจ คู่ที่เราติดต่อเจรจาอย่ามองแค่ว่าสามีภรรยาอย่างเดียว คำว่าปัตตานีครอบคลุม คนที่เราร่วมด้วยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ดาวอาทิตย์คือดาวคู่ นะใช้คำว่าคู่นะ ดาวอาทิตย์เนี่ย สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหา อยู่ที่กรกฎ พบอะไร พบอริ คู่เป็นอริ แถมยังเป็นมหาจักร มหาจักรคืออะไร โอ้โห เขายิ่งใหญ่ไง เขายิ่งใหญ่ คนที่เขาจะติดต่อเจรจาอยู่เนี่ย เขามีอำนาจเหนือเรา ถ้าเปรียบเทียบเป็นคู่รักคู่ครองสามีภรรยาช่วงนี้เป็นไง คู่เรานี่รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่เหลือเกิน <laughs> แถมยัง มีความขัดแย้ง ตกลงกันไม่ได้ เป็นไหม อาจจะไม่ใช่ระหองระแหงอะไรกัน มากมาย บางทีคิดอะไรไม่ตรงกัน นะ อาจจะมีเถียงกันเล็กๆน้อยๆแต่เขาจะไม่ยอมเราเลย ยิ่งเป็นการร่วมหุ้นร่วมทุน ทำอะไรร่วมกัน คู่ค้าคู่เจรจาหุ้นส่วน เขาก็จะไม่ยอมลงไม่เขาเรียกว่า เราอ่ะต้องรอ คือถ้าเกิดตัดสินใจยอมเขาไปก็คือจบ แต่ถ้ายื้อได้ยื้อให้ถึงสิบแปดสิงหาคม หลังวันที่สิบแปดสิงหาคมพลิกจากหน้ามือ เป็นอะไร <laughs> เป็นหลังมือแล้วกันนะเออพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ขยับกลับมา เป็นเกษตราธิบดีโอ้โหอันนี้พลิกเลย อะไรที่มันยากๆอะไรที่มันเป็นอุปสรรค อะไรที่เจรจาการติดต่อติดขัดออกไปคือไม่อยากจะไปทายเรื่องคู่สามีภรรยามากนะอันเนี้ย คนบางคนเขาอยู่กันมา ยี่สิบสามสิบ ปีจะมาบอกโอ้ยปัตตานีเป็นอลิอย่างนี้ไม่ใช่ ผมจะทายในภาพรวมว่าคู่ สำหรับคนที่กำลังทำธุรกิจ คนที่กำลังดีลงานคนที่กำลังก็เรียกว่าติดต่อเจรจาหุ้นส่วนการค้าต่างๆหลังวันที่สิบแปดอ่ะจบสวยงามครับ ทุกอย่างจะดีไปจนถึงนู่น กันยากลางเดือนกันยา เพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นหนาโคจรเห็นไหมนี่บ้านใครบ้านอาทิตย์ ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาก็เป็นเกษตร คู่ครองมีความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างเจรจาต่อรองเรียบร้อย แถมในดวงชะตาของท่านชาวลัคนาราศีกุม มีดาวพระเสาร์เป็นองค์เกณฑ์สถิตอยู่ณระสุริยะเรืองรังสีโสละเนี่ยชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพัน ทีนี้ดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์โคจร มาอยู่ที่ราศีสิงห์ เล็งลัคนานะครับ เล็งดาวพระเสาร์ เมื่อพระอาทิตย์เล็งดาวพระเสาร์ ทำให้ดาวพระเสาร์เพ็ญครับ พระเสาร์เพ็ญ ดาวเสาร์เป็นองค์เกณฑ์ในดวงองค์เกณฑ์คือเกณฑ์ดีที่หนึ่ง และยังได้รับแสงจากอาทิตย์ทำให้ดาวเสาร์ส่องแสง รูปดวงวันนี้คือรูปดวงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา ซึ่งดาวพระจันทร์โคจรมาอยู่ที่ลัคนาราศีกุมของท่าน ดาวพระจันทร์เพ็ญ อ่าเนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้างั้นพระจันทร์เพ็ญพระเสาร์ก็เพ็ญด้วยฉะนั้นวันนั้นสามสิบเอ็ดสิงหา กลางคืนถ้าฝนไม่ตกฟ้าไม่ครึ้มเมฆหมอกไม่บังท่านจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงและเห็นดาวเสาร์อยู่ ใกล้ๆเพราะเขาอยู่ในราศีเดียวกัน เมื่อเห็นดาวดาวเสาร์เนี่ยมันจะเล็กหน่อยนะเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์อยู่ไกล ใช่ไหมอยู่ไกลมากถัดจากโลกไปเป็นดาวอังคารถัดจากอังคารไปเป็น ดาวพฤหัสจากดาวพฤหัสถัดไปเป็นดาวเสาร์ แต่ระยะเนี่ยมันห่างกันไม่มันไม่ใช่ห่างกันเป๊ะๆไงมันยาวนะ ฉะนั้นเราจะเห็นดาวเสาร์ว่าดวงนิดเดียวแต่เราจะเห็นได้เพราะเขาเปล่งแสง เพราะว่าเขาเพ่น ส่วนพระจันทร์เนี่ยเห็นเต็มดวงอยู่แล้วนะก็ดูเนี่ยเขาอยู่ในราศีเดียวกันเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงตรงไหนจะเห็นดาวกระพริบกระพริบระยิบระยับอยู่ตรงนั้นคือดาวพระเสาร์ ซึ่งเขาจะเพ่นที่ราศีกุมของท่านนั่นเอง ในวันที่สามสิบเอ็ดสิ้นเดือน อ่ะ อันนี้ว่าไปแต่การที่ดาวเสาร์เพ่นและเป็นองค์เกณฑ์เนี่ยถือว่า สุดยอด ถือว่าสุดยอด ดาวการเงินของท่าน คือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นราชาโชคการเงินเป็นราชาโชค แถมที่ดาวอาทิตย์โคจรมาอยู่ตรงนี้ทำให้ตรีโกณถึงดาวพฤหัส คู่มิตรอาทิตย์เป็นมิตรกับครู การเงินก็ดีไปด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างการเจรจาต่อรองเนี่ย มันออกแนวธุรกิจ เรื่องคู่ก็ถือว่าดีก็ส่งเสริมเรื่องเงิน สามีภรรยาคนรัก ก็ส่งเสริมเรื่องเงินดี แต่ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเนี่ยโป๊ะเชะ การเจรจาตกลงเป็นไปได้ด้วยดี นะจะซื้อจะขายอะไร มันก็สบายกระเป๋าอยู่ในงบที่เราตั้งไว้ หรือผลตอบแทนที่จะได้จากเขา เป็นที่พึงพอใจของเราเช่นเดียวกัน นั้นอาทิตย์พฤหัสตรีโกณกันและตรีโกณถึงอะไรถึงดาวประจำตัวท่านคือพระราหู เนี่ยดวงชะตาเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายมาทีพลิกเลย พลิกเลยถือว่าสวยงาม อ่ะดูดาวพุธหน่อยดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะปุตตะเป็นสิ่งใหม่มรณะเป็นสิ่งเก่าอ่ะจะเอาไงกันแน่ <laughs> นะดาวมรณะก็แปลว่าสิ่งเก่าๆหรือว่าสิ่งที่มันเคยสูญเสียไปแล้ว มันกลับมาใหม่เพราะมันอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วเป็นมหาจักร อุจวิราชราชาโชคสิ่งใหม่ๆก็เข้ามา สิ่งเก่าๆก็หมดไป หรืออาจจะเป็นรูปแบบว่าอะไรที่มัน เคยเลิกเคยทำไปแล้วมันกลับมามีโอกาสได้ทำใหม่ได้รื้อฟื้น re-engineering หรือ reuse หรืออะไรสักอย่างนะเป็นการย้อนกลับ ลองพิจารณาดูให้ดีนะว่าช่วงนี้ท่านคิดอ่านจะไปหยิบกลับไปหยิบจับธุรกิจเก่า หรือหยิบเอาของเก่ามาปัดฝุ่นมาทำใหม่อันนี้ถือว่าดีลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าดาวพุธได้ดีสามตำแหน่งมหาจักรอุจวิราชราชาโชคโอ้โหสวยงาม สวยงามเลย แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องอะไรเรื่องการเงินเห็นไหมดาวพฤหัสก็ราชาโชคพุธก็ราชาโชคพุธเนี่ย เป็นทั้งมหาจักรอุจวิราชราชาโชคและก็ยังเป็น นระอุดมเกณฑ์ เนี่ย เขาเป็นนระอุดมเกณฑ์เหมือนกันเลยก็คือดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพระพุธ นระคือโสโล วุโธชีโวสุโกเล่าสหัสชะเห็นไหมสหัสชะตนุเนี่ยดาวเสาร์ พันธุเคล้าไม่มีเอาปัตตนินี่ดาวพุธแล้วก็ลาภา เสาร์พฤหัสพุธเป็นอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก ฉะนั้นดีมากๆในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมไม่ต้องตกอกตกใจที่ดาวมันเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแต่มันก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย งั้นคือคนลัคนาราศีกุมพื้นฐานมันเป็นอย่างนี้ พื้นฐานนิสัยเป็นคนปรับเปลี่ยนแคล่วคล่องว่องไว ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมข้อเสียมันก็คือ ยังไม่ทันรู้ดำรู้แดงกูไปแล้ว <laughs> ยังไม่ยังไม่ทันรู้เลยแบบเขาเรียกว่า จะเจ๊งไม่รอเจ๊ง รู้ล่วงหน้าปรับเปลี่ยนทันท่วงที แต่บางครั้งมันก็เป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป เหมือนกับหยิบทำอะไรแล้วมันไม่สุดอ่ะกุมเป็นอย่างนี้ไหม เพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมเป็นราศีธาตุลมชั้นกลาง เปลี่ยน แต่เป็นการเปลี่ยนแบบซอฟๆเป็นการเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแล้วก็ยังมีโอกาสกลับมาใหม่อะไรลักษณะแบบนี้ไง อ่าเปลี่ยนแบบนุ่มนวล ค่อยๆเนียน <laughs> ต้องใช้คำนี้ ค่อยๆเนียนค่อยๆไหลแป๊บๆไปอยู่นู่นแล้วแป๊บๆไปเป็นอันนี้แล้วแป๊บๆไปเปิดร้านใหม่อีกร้านนึงแล้วอะไรลักษณะแบบนี้เนียนๆนะฉะนั้นแน่นอนครับชาวลัคนาราศีกุมทำให้ เดี๋ยวเก่าเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวเอาของเก่ากลับมาทำใหม่เดี๋ยวเอา สิ่งใหม่ๆเอามาทำเก่าๆเนี่ย สลับไปสลับมาเป็นลักษณะแบบนี้โดยธรรมชาตินิสัยพื้นฐานส่วนตัว อันนี้ดาวอาทิตย์ดวงเดียวนะถัดมาคือดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์คือดาวพันธุดาวพระศุกร์คือดาวสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ กับเรื่องของหลักทรัพย์ มันเหมือนมีความติดขัดอยู่พอสมควรเพราะเขาเข้าเรือนอริ เข้าเรือนอริแต่ แต่ดาวเขาเรียกว่าดาวศุกร์นั้นอยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชค แสดงว่ามันอาจจะยาก แต่มันสำเร็จสำเร็จเรื่องอะไรเรื่องหลักทรัพย์หรือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนหรือเรื่องการเดินทางไกลต่างประเทศ มันจะยากมันจะติดขัดมันจะเหมือน อุปสรรคปัญหาวุ่นวายแต่สุดท้ายจบได้ครับ นี่คือดาวศุกร์ ศุกร์อยู่กับพระเกศด้วยมันจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆอะไรที่มันวางแผนไว้ควรจะเรียบร้อยควรจะดี มันก็ยังเขาเรียกว่ามันเหมือนกับติดขัดปัญหาเช่นเดินทางต่างประเทศเอ๊ะวีซ่าผ่านแล้วเอ๊ะตรงนั้นกลับติดขัดไม่ออกสักทีตั๋วเครื่องบินจะซื้อก็ยังไม่ได้จังหวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาติดขัดวุ่นวายแต่สุดท้ายผ่านไปได้สำเร็จหรือแม้แต่งานอย่างที่บอกอะช่วงนี้ถ้าท่านกำลังเจรจาต่อรองดีลงานประสานงาน ก็ติดขัดแต่สุดท้ายจะสำเร็จเพราะดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เขาย้ายวันเดียวกันครับ เขาสลับดีสลับเสียกัน นะครับแต่ถือว่าอย่างภาพรวมอ่ะดูดีเห็นไหมพฤหัสราชาโชคศุกร์ราชาโชคพุธก็ราชาโชค ดาวสุดท้ายที่ย้ายก็คือดาวพระอังคารดาวพระอังคารคือดาวเพื่อนฝูงดาวพระอังคารคือดาวการงาน การงานตกภพมรณะแปลว่าการงานมีการเปลี่ยนแปลงและมีการเดินทาง อันนี้ชัดเจน ลัคนาราศีกุมแต่ถามว่าเป็นในทางที่ดีไหมเป็นไปในทางที่ดีท่านที่รับราชการน่ะช่วงนี้จะจังหวะปรับเปลี่ยนโยกย้าย อาจจะยังไม่เป็นทางการเพราะว่ามันเป็นสิงหาถูกไหมแต่ดาวอังคารเนี่ยย้ายปลายสิงหานะบางที ปลายสิงหาเนี่ยคำส่งคำสั่งอะไรออกมาแล้วนะ อ่าสำหรับสำหรับแวดวงราชการเนี่ย เพราะว่าอะไรกันยาใช่ไหมตุลาเกษียณ งั้น กันยาเนี่ยเขาจะต้องวางตำแหน่งอย่างชัดเจนแล้วบางทีปลายสิงหาเนี่ย อังคารย้ายยี่สิบเจ็ดสิงหาฉะนั้นปลายสิงหาต้นกันยามันรู้แล้วแหละ ความก้าวหน้า มีการเปลี่ยนแปลง ดีขึ้นแต่อาจจะต้องย้าย ตามระบบราชการธรรมดาครับ นะตามระบบราชการหรือบางคนอาจจะดีในเรื่องของการสอบใครที่กำลังจะเข้าสู่การทำงานบัณฑิตจบใหม่สอบแข่งขันมา อาจมีการเขาเรียกว่าเลื่อนลำดับ เรียกบัญชีนะ ส่วนท่านที่เป็นพนักงานลูกจ้างเอกชนก็ทิศทางไปในทิศทางเดียวกัน สามารถที่จะก้าวหน้าสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ต้องเดินทาง เพื่อพิสูจน์ฝีมือ ที่บอกว่าดีทั้งหมดเพราะอะไรเพราะยังไงซะดาวเสาร์ครับ เป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ ดาวการเงินก็เป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยดาวพุธก็อุดมเกณฑ์ นะเห็นไหมสามอุดมเกณฑ์สามราชาโชคพฤหัสราชาโชคศุกร์ราชาโชคพุธราชาโชค นะ หนึ่งมหาจักรคือดาวพระอังคาร ตรงนี้ก็ต้องเตือน แต่เป็นการเตือนแบบ ถ้ำบางทีก็ เป็นการเตือนที่ดีนะ นั่นก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน มันจะทำให้ได้รับความสำเร็จ แยกกันนะอันนี้ชัดเจนว่าเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยตำแหน่งดีขึ้น หน้าที่การงานเกียรติยศศักดิ์ศรีและเงินเดือนรายได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่ท่านต้องเจอสิ่งที่ท่านต้องรับก็คือ ภาระอันหนัก งานที่ยากงานที่ต้องฝ่าฟันเพราะดาวการงานของท่านคือดาวพระอังคารซึ่งมันได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงชื่อก็บอกแล้ว ช่างผาดโผนหนักหนาน่ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ คือดาวเนี่ยดีมากๆในดวงชะตาทั้งกระดานเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเพียงแต่ว่าเขาอยู่ในภพเรือนที่เหนื่อยและมีปัญหา เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยราชาโชคแต่อยู่อริ พระจันทร์เนี่ยเอ้ยพระอังคารเนี่ย เป็นมหาจักรแต่อยู่มรณะไง เนี่ยสองจุดเนี่ยมันมันค่อนข้างดึง นะครับแต่จุดอื่นเนี่ยอย่างดาวพระเสาร์นะดาวพฤหัสดาวพระราหูดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยโอ้โหอันนี้ส่งผลดีต่อดวงชะตาแบบ เรียกว่า มหาศาลครับอย่างที่บอกอะ อุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก เสาร์นี่บวกองค์เกณฑ์เข้าไปด้วยที่หนึ่งเด่น เสาเพนด้วยอย่างที่บอกไปแล้วใช่ไหมอาทิตย์เล็งเสาเสาเพน อันเนี้ย ดวงองค์เกณฑ์เนี่ยอยากได้อะไรมันได้อยากได้อะไรมันชัดเจน สอบก็ได้ที่หนึ่งทำงานก็ได้รับการประเมินเป็นที่หนึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นเป็นจังหวะนี้แล้วครับสำหรับเดือนสิงหาคมสำหรับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ดูแล้วโอเค แต่ ดวงมันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เป็นกันทุกคนแต่ผมก็แยกแยะให้จุดไหนดีจุดไหนใช่ลุยไปเลยไม่ต้องกลัว และสิ่งที่ผมตักเตือนเอ้ยไม่โทษโทษทีไม่ใช่ไม่ควรใช้คำว่าตักเตือน เตือนให้ระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของการที่ งานมันหนักนะแต่แต่มันก็แลกกับความสำเร็จ แต่มันจะเจอแบบ โอ้โหแต่ให้เตรียมพร้อมไงให้รู้เลยว่าแบบ งานหนักที่มานี้ คือก้าวย่างบันไดที่ทำให้ท่านเติบโตขึ้นต่อไป นะไม่ใช่เจองานดักแล้วแบบโอ้โหท้อแล้ว <laughs> เจอแล้วท้ออย่างนี้ไม่เอาชาวลัคนาราศีกุมนะ จังหวะนี้สิ่งที่มันคิดว่าเป็นภาระหนักหนา สิ่งที่คิดว่าเป็นความยากลำบากมันคือบันไดให้ท่านก้าวข้ามไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและสำเร็จอย่างชัดเจนครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะถอดใจซะก่อนเอาโชคลาภไปนะก่อนจะเอาโชคลาภกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เลขมงคลเลขเจ็ดเห็นไหม ดาวพระเสาร์ทับลัคนาทั้งเพนทั้งองค์เกณฑ์ ดาวพระเกตนะเลขสวยดัง เลขมาแรงคือเลขสี่ดาวพระพุธเป็นไงมหาจักรอุจวิราชราชาโชค อ่าดาวประจำตัวของท่านก็คือดาว พระราหู ส่วนดาวที่เขาเรียกว่ามาพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงดวงในเดือนนี้ เป็นพระเอกของเดือนนี้นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ ชอบเลขไหนจับคู่ไปได้เลยนะครับหรือจับคู่ด้านล่างแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ส่วนตัวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็มีเลขของราศีให้ อ่า กุมตุลมิถุนเนี่ยเป็นประเภทเดียวกันราศีกุมเลขเจ็ดอีกแล้วเจ็ดแปดห้า อันนี้เลขส่วนตัวราศี แต่จะบอกให้ว่าไอ้ราศีที่เป็นธาตุลมด้วยกันเนี่ย มันยืมกันได้ เจ็ดแปดห้า เจ็ดหกห้าแบบนี้ก็ได้ นะครับเนี่ยในในชุดเนี้ยชุดธาตุลมเนี่ยลองพิจารณาดูว่าชอบเลขไหน ผมแยกเป็นหมวดให้เฉพาะราศีก็เจ็ดแปดห้า แต่ถ้าเกิดว่ายืมเพื่อนมาก็เจ็ดหกห้า หรือจะเจ็ดหกแปดได้ไหมล่ะเจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่ เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสี่ได้หมดครับจับดึงไปเลยชอบเลขไหนดึงไปจับคู่ แล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวากลับหน้ากลับหลัง <laughs> เรื่องนี้ไม่ต้องสอน <laughs> สำหรับชาวลัคนาราศีกุมอ่ะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและฟังครับขอให้มีโชคดีนะสิ่งใดที่เขาเรียกว่าทำนายดีๆไปขอให้เกิดขึ้นเร็ววันดั่งใจนะครับส่วนเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นการเตือนให้ระมัดระวังให้เตรียมความพร้อมก็ขอให้มีสติ นะครับรอบคอบ แล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับยังไงขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮงเฮงปังปังรวยรวยสวัสดีครับ